สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้า ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหล้าจ้ะ มื้อนี้บ่เว้าหลาย ยายห่างสิพามากินปอเปี๊ยะทอดพี่น้อง แล้วก็เกี๊ยวทอดเนาะพี่น้อง บ่เว้าหลาย ยายห่างกินเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้ะ โอ้ อย่างแซ่บเลยเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรเด็ดเด้อจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มจ้ะ โอ้โหย พี่น้อง ขออนุญาตอันโคเลโคเลก่อนเด้อ เพราะว่ามันมีถั่วลิสงเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ ซดน้ำจิ้มก่อน อื้อหือ แซ่บคัก มาเด้อ จับเด้อ อื้อหือ มากินนำน้องหล้าเด้อ ฮ้อน แถวบ้านผู้เจ้าฮ้อนบ่จ้ะ อื้อหือ แซ่บคัก โอ้ย พี่น้อง กลางหมู่บ้านเด้อ เสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อื้อหือ แซ่บ น้ำจิ้มถั่วพี่น้อง อื้อหือ ฟิน พี่น้อง น้ำจิ้ม อื้อหือ แซ่บ สุดยอด อื้อหือ เสียงเด็กน้อยพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ ฟิน แซ่บคักพี่น้องเอ้ย สุดยอด พอส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง จะได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหล้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าว่าน้องหล้า ไม่บอกน้องหล้า